เก่งเก่งเก่ง อ่ะอีกคำหนึ่งขูดเลยขูด ขูดถ้วยเลย โอ้เกลี้ยงโอ้ อ่ำอ่ำโอ้ว้าวสุดยอดอิ่มหรือเปล่า อ้ามกินน้ำ หนึ่งสองอ้าม อิ่มแล้วครับผมกินอิ่มแล้วครับอร่อยเหาะเลยครับวายอร่อยเหาะเลยนะครับ ครับมึง กึ้งใจ ใครตื่นแล้วครับใจ เฮ้ย กัปตันตื่นหรือเปล่านะ ใจ ใจ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับกัปตันครับ ตึงตึงตึง ใครนอนในเปวะ อยู่นมไม่ยังครับ นอนแป๊บเดียวเองครึ่งชั่วโมงได้มั้ง อ๋อแล้วนอนก่อนหน้านี้นอนยาวเหรอ กึ่งกึ่งกึ่ง ตึงกึ่งกึ่ง ตึงกึ่งกึ่ง จึงจึงจึง ไปไปชงนมให้โอเคไหม หิวยังครับ อีกครึ่งชั่วโมงไว้กินได้ไหม โอเคปะ กับดีครับ กัปตันอยู่ไหนนะสวัสดีครับผม ไปไปส่งนมให้แบบ